สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Labyrinth กันนะครับ คลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลของอาชีพ Rogue ส่วนตัวผมตั้งใจจะเล่น Rogue นี่แหละ ยังไงตอนเซิร์ฟ NFT เปิดพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าก็แวะมาทักทายที่ช่องผมได้นะครับ น่าจะ live stream เกมนี้ยาวๆเลย Rogue มีกี่สายในเกมนี้ ถ้าแบ่งตามอาวุธ Rogue ก็จะมีสายมีดและสายธนู ถ้าแบ่งตาม skill เนี่ยก็จะค่อนข้างหลากหลายมากๆ เพราะ Rogue มีการก๊อป skill ซึ่งเราสามารถเลือก skill ของอาชีพใดก็ได้ใน job class นั้นๆ ผมแบ่งกว้างๆเป็นสายกายภาพกับสายเวท สายกายภาพก็จะเน้นก๊อป Passive Skill ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ Attack Attack Speed Critical อะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนสายเวทที่เห็นได้บ่อยก็จะก๊อป Fire Pillar หรือ skill เวทอื่นๆครับ อาชีพ Rogue ใช้อาวุธอะไรดี ก็ต้องคุยกันว่าเล่นสายไหนนะครับ ถ้าเป็นสายธนูกายภาพผมก็จะแนะนำ Crimson Bow กับธนู Cursed Line นะ แล้วถ้าเป็นสายธนูเวทผมก็จะแนะนำเป็น Minstrel Bow กับ Mystic Bow ต่อมาถ้าเป็นสายมีดกายภาพมีเล่มเดียวเลยนะครับ ก็คือ Curse Dagger ถ้าเป็นสายมีดเวทผมก็จะแนะนำเป็น Moonlight Dagger อีกมีดหนึ่งที่แนะนำสำหรับสายฟาร์มก็คือ Zeni Knife นะครับ เพิ่มอัตรา drop ของ Zeni บวก สิบ ทีนี้ต้นเกมอัพ status ยังไงเล่นยังไงสำหรับ Rogue ทุกสายผมแนะนำว่าต้นเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเล่นสายมีดไปก่อน โดยอัพ Strength ล้วนไปเลย แล้วให้เราก๊อป skill ตีหมู่ของ job หนึ่งก็คือ Magnum Break ของนักดาบ ร่วมกับ skill Double Attack ของเราเนี่ยก็จะทำให้เวลง่ายกว่าที่จะเล่นสายธนูตั้งแต่แรกนะครับ ไว้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นคลาสสามค่อย restat กับ skill ไปสายธนู น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ หลังจากเปลี่ยนคลาสสามหรือหลังจุติ เกมนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกม agi ออนไลน์อยู่ ให้เพื่อนๆเน้นลง agi นำไว้ก่อนนะครับ ถัดมา skill อื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาคุยเรื่อง skill กันนะครับสำหรับสายมีด skill ที่เด่นแน่นอนครับ Double Attack นะ skill หากินที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Snatcher เพิ่ม item drop rate แล้วก็ Zeni drop rate ที่เลเวลสามสิบเนี่ยก็คือบวก สิบห้า สิบห้า เลยนะหลังรี skill เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น skill ของนักธนูนะครับ Improve Concentrate จะเพิ่ม Attack Speed เมื่อเป็น Stalker เราก็จะมี skill Shadow Formation ที่จะทำให้เราเป็นอมตะ สองจุดสาม วินาที เพิ่มความแรงธาตุมืด เพิ่ม Attack และ Magic Attack อย่างมากในระยะเวลาสั้นๆ skill Fatal Menace ตีเป้าเดี่ยวรุนแรงที่ ห้าร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Attack บวกกับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Magic Attack และมีโอกาสติด Curse สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราเปลี่ยนเป็น Stalker เราก็สามารถที่จะก๊อป skill ของ Job Class นั้นๆ เพิ่มขึ้นมาอีก skill หนึ่งนะครับ เราจะก๊อป skill Striking เป็น skill โคตร buff ของอาชีพ Professor เพิ่ม Attack สองร้อย Attack บวก สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และ Critical Rate บวก สามสิบ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาที หรือจะก๊อปสกิล Fire Pillar เป็นสายมีด Pillar ก็ได้นะครับ สายนั้นก็ดูจะเล่นสนุก แต่ผมได้ยินมาว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยบอกว่า late game ไปเนี่ยสาย Pillar เนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะ สำหรับสายธนูสกิลที่เด่นก็คือสกิล Snatcher นะครับ เออ เราจะข้ามสกิลตอนที่เป็นโจรไปหมดเลยนะ ดูไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก๊อปสกิลเหมือนเดิม Improve Concentrate ของ Archer เพิ่ม Attack Speed เช่นกัน สกิลทางเลือกจากที่ไม่ได้อัพตัว Double Attack ก็น่าจะเป็นสกิลนี้นะครับ Double Strafe ถ้าอัพเต็มเนี่ยก็แรงทีเดียว cooldown ก็น้อย ใช้ mana ก็น้อยนะครับ เมื่อเป็น Stalker แล้วเนี่ยสายธนูจะมีสกิล Triangle Shot ก็คล้ายๆ Double Strafe นั่นแหละ แต่จะยิง สาม ดอกแทน และไฮไลท์ก็คือการก๊อปสกิล Fire Pillar ครับ สายยอดฮิต ยิงแล้วพื้นไฟเด้งรัวๆ ก็ดูมันดีเหมือนกัน มาที่ของสวมใส่อื่นๆ ก็คงต้องเน้นไปตามสายที่เพื่อนๆเลือกนะครับ ผมไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดจริงๆ แต่จะขอยกตัวอย่างคลิปของโรคสายมีดมืดมาให้เพื่อนๆดูกันครับ ปิ้ง จาก Insert คลิปท่านนี้เนี่ยใช้ Curse Dagger ใส่หนึ่งค้างคาวแดง สอง Wolf หนึ่ง Atroz ตรงนี้จะใส่สาม Wolf ก็ได้นะครับ ง่ายดี สำหรับสายมีดมืดก็คือต้องออฟหินธาตุมืดใส่อาวุธด้วยนะ ผ้าคลุมที่เขาใช้เนี่ยเป็น White Wingman ทู สี่ Mastering คนนี้ค่อนข้างเน้นค่าหลบหลีกนะครับ อีกทางเลือกก็คือผ้าคลุม Airship นะ ส่วนประดับเขาใส่เป็น Harpy Feather สี่ ตำรวน เน้นเพิ่มค่าหลบหลีกอีกแล้ว ส่วนการ์ดตำรวนเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ธาตุมืดเหมือนกันครับ แหวนเขาใช้ Nap Ring สี่ ชอนชอน เพิ่มความแรงธาตุมืด ส่วนการ์ดชอนชอนก็จะเพิ่ม Attack Speed และก็ Agi ส่วนหมวกเนี่ยเป็น Shadow Cloud เพื่อนๆจะใส่สี่ Mastering ไปเลยก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีการ์ดบอส ก็เน้นเพิ่ม damage ธาตุมืดเช่นกัน เสื้อเป็น Nap Clothes สี่ Mastering เพิ่ม damage ธาตุมืด และ Attack Speed แล้วก็ลดสกิล cooldown แอบไปส่องการอัพ stat ของคนนี้เนี่ยเขาอัพ Agi ห้าร้อย Luck ห้าร้อย ที่เหลือลง Strength จะเห็นได้ว่า crit rate คนนี้เนี่ยเกือบ สองร้อย ไปเลย ซึ่งอาจจะมากไปหน่อย แต่เขาเน้นดันค่าฟรีให้สูงที่สุดก็เลยออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ดู damage ที่สายนี้ทำได้สิครับ ผมเห็นครั้งแรกนี่ชอบเลยนะ โอ้ก็คือจะเล่นตามคนนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับแนวทางการอัพสกิลผมหาข้อมูลมาได้เท่านี้นะ ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ Rogue มันก๊อปสกิลได้ทุกอาชีพเลยทำให้มีความหลากหลายมากจริงๆ ทีนี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของอาชีพ Rogue กันดีกว่า ข้อดีก็คือสกิล Snatcher เพิ่มอัตรา drop เซนีและไอเทมทำให้เป็นที่ต้องการของคนอื่นที่จะว่าจ้างเราไปฟาร์มด้วย เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้ง มีคนมารอต่อจ้างรัวๆอ้อ อย่าลืมเปิดเผยข้อมูลตัวละครให้คนอื่นเห็นด้วยนะ ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ว่าเราติ๊ก on อยู่หรือเปล่านะ ไม่งั้นคนจ้างก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ไอ้ Rogue ตัวนี้นี่มันอัพ skill Snatcher เต็มหรือเปล่า ส่วนการก๊อป skill อาชีพอื่นๆได้ก็จะทำให้เกิดแนวทางการเล่นที่หลากหลายไม่ซ้ำซากจำเจ อย่างไรก็ตามมันก็จะมีสาย meta หรือว่า skill ยอดฮิตที่ Rogue นิยมก๊อปกันนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือ Rogue เป็นอาชีพที่ไม่สุดสักทาง การ duel ก็ไม่ค่อยเก่งเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ การ พี วี อี ผ่านด่านก็สู้แอสไม่ได้ การตีบอสโลกก็รีด damage ได้ไม่ไวพอ แต่ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับผมเนี่ย มันถูกกลบด้วยข้อดีด้านบนไปแล้วนั่นก็คือ Rogue เป็นอาชีพที่เนื้อหอมมาก เราปิดเกมปุ๊บมีคนจ้างปั๊บ ไอ้ยะ รู้สึกดีจริงๆ ที่เวลาเข้าเกมแล้วมีคนพาเราไปฟาร์มได้ของนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาด content ของ Ragnarok Labyrinth NFT ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง Nonnoi เกมมิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนเซิร์ฟเปิดนะ บ๊ายบาย